สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเรื่องเล่าของอีหลาน้อยนะคะ เป็นเรื่องเล่าของความ บอกว่าน่าภาคภูมิใจนะคะ อีหลาน้อยของเฮาได้ปล่อยเพลง เอาออกไปเมื่อวานนี้นะคะ ถือว่าเป็นเพลง ฮ้องแก้กันกับพอนะคะ ก็คือเพลงยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมาเป็นน้อง บอกได้ว่าซุ้มเสียงสุดยอด มีความเป็นเอกลักษณ์ของอีหลาน้อยนี่แหละนะคะ ซึ่งเฮ็ดให้สามารถติดหนึ่งมาแรงถึงสองหมวดนะคะ ก็คือติดหนึ่งมาแรงในประเทศไทยทั้งหมวดทั่วไป แล้วก็ทั้งหมวดเพลงนั่นเอง ล่าสุดนะคะพี่น้องก็คือสามารถติด ยี่สิบสี่ ของโลกอีกแล้วพี่น้องนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ได้ดังกระฉ่อนไปสู่ทั่วโลกเฮ็ดให้ชาวโลกได้เกาะติด เอิ้นว่าได้ค้นหาประวัติอีหลาน้อย เอิ้นว่านำเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยไป reaction แบบสุดๆเต็มรูปแบบแทบทุกช่องของ YouTube ณตอนนี้อีหลาน้อยเป็นปล่อยเพลงบาดนี้ ล่าสุดอีหลาน้อยปล่อยเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง โอ้ย บอกเลยว่า แล้วเป็นหยังชาวโลกเพิ่นสิบ่ติดตามแม่นบ่คะบาดนี้บ่ว่าแต่ในเมืองไทย เมืองนอกเพิ่นก็เอานำไป บอกเลยว่าเพิ่นก็เข้ามาแวะชมแวะเชียร์แม่นบ่คะสุดท้ายในที่สุดอีหลาน้อยก็ติดอันดับที่มาแรงที่ ยี่สิบสี่ ของโลกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สุดยอดความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะร่วมแสดงความยินดีกับอีหลาน้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวแห่งชาติ ซึ่งก็สมครับที่ได้รางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ นี่คือในเมืองไทย ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่บอกเลยว่าเด่นชัดทางด้านหมอลำทางด้านวงการหมอลำนั่นเองนะคะ ถ้าสิเว้าไปว่าเป็นเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะตรงนี้บ่ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าเกลียดเนาะพี่น้องเนาะเพราะถือว่าติดหนึ่งอันดับโลก รอบนี้ก็ติดอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกเป็นการลำดับ บอกเลยว่าทั่วโลกสิสิมีหน่อยดีอันช่อง YouTube ก็เลยเนาะพี่น้องเนาะจังใดจังอีหลาน้อยไปติด มาแรงได้แม่นบ่คะพี่น้อง ถือว่าสุดยอด นี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ทำลายสถิติโลกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถือว่าไป เกาะไปติดอันดับโลกนี่ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าภาคภูมิใจของชาวไทยเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ยกระดับวงการหมอลำ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าชื่นชมเนาะพี่น้อง นี่คืออีหลาน้อย ติดอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก ยืนหนึ่งมันเขา ยืนเมาแม่นน้อง นะคะ ส่วนเพลงที่เคยติดอันดับมาก่อนก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยตอนนี้ก็ยาวไปยาวไปฮอดสิบเอ็ดล้านสิบสองล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือติดอันดับที่สิบเจ็ดของโลกนั่นคือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะยังสามารถที่จะเข้าชมเข้าเชียร์แวะชมแวะแชร์ไปนะคะแชร์เข้าไปแชร์ออกไปได้ตลอดเวลานะคะก็คือการเป็นการดันดัน ดันดันให้ไหลๆไปต่อเนื่องนั่นเองนะคะเพลงล่าสุดของหลาน้อยก็คือยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะคะพี่น้องจังใดเสียกะฝากติดตามนะคะแชร์กันออกไปเด้อให้อีหลาน้อย ได้มีโอกาสดังไปทั่วโลกดังตลอดกาลเด้อพี่น้องเด้อและที่สำคัญนะคะอีหลาน้อยก็ได้ ส่งงานนะคะถือว่าเป็นรางวัลคนเก่งนี่ก็อุ้ยมาหลากหลายสู้มือเนาะพี่น้องเนาะสำหรับรางวัลคนเก่งมีอยู่ตลอดเด้อพี่น้องเด้อหากท่านใดสนใจที่จะมอบรางวัลออนไลน์ให้กับอีหลาน้อยก็ให้ติดต่อไปทางสาว พ่อแม่ น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อติดต่อให้ถึงช่องเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ติดตามเรื่องเล่าของอีหลาน้อยมากอะให้ติดต่อไปทางช่องของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนี่คือเป็นการให้มาไล่ออนไลน์หากท่านใดอยากจะให้มาไล่หน้าเวทีนะคะสำหรับเย็นนี้ก็อยู่ที่ค่อยติดตามข่าวสารเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่บุรีรัมย์วสันวานะคะตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของการมอบรางวัลน้ำใจกับอีหลาน้อยผ่านได้หลายช่องทางค่ะบางที่ก็ผ่านทางบ้านฮักทั่วไปนำหากว่าเฮาสนิทกันรู้จักกันทางใดก็ส่งมอบไปได้นะคะแต่ตอนนี้ก็คือแม่หน่อยเพิ่นก็เปิดเอิ้นว่าเพิ่นเปิดบ้านฮักอีกหลังหนึ่งของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็คือพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรอ่า เรียกว่าอะไรพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนาะพี่น้องอ่ะอ่ะตรงนี้นะคะก็คือติดต่อไปได้ยังไงก็ติดต่อเอาความชัดเจนซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อจึงคอยฝากมาไล่ถึงอีหลาหน่อยกันแล้วกันนะคะสำหรับข่าวสารในคลิปนี้นะคะไอพินก็มาบอกเรื่องราวของอีหลาหน่อยฟังนะคะท่านใดที่เขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับแอดพินเด้อพี่น้องเด้อฝากแชร์ออกไปนะคะ หากว่าแชร์ออกไปก็พิมพ์เข้ามาเพชรแสงตะวันภาษาไทยนะคะพิมพ์ขึ้นให้เบิ่งนะคะส่วนภาษาอังกฤษก็พิมพ์เข้ามา A B J ซึ่งเป็นชื่อลูกของแอดเพนนั่นเองเพชรแสงตะวัน A B J เด้อพี่น้องเด้อนะคะหากสนใจที่จะเข้ากลุ่มปิดก็ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้ออ่าอยู่ที่ถ้าหากว่าเมาเมาตอนนี้สามหมื่นนะคะสามร้อยสามสิบสามบาทนะคะถ้าหากว่าเอาไล่วันก็มีเด้อพี่น้องเด้อหากว่าเมื่อใดว่ามีศิลปินรับเชิญจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทถ้ามีศิลปินรับเชิญก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยนะคะจังใดเสียถ่ายคลิปนะคะแอดเพนก็มี นักร้องดังระดับโลกนะคะ เพิ่นได้มา ฝากช่องให้กับแอดเพ่นนะคะ บอกเลยว่าประวัติของเพิ่นบ่ธรรมดา ถือว่าเป็นผู้บริหารสมองเพชรเลยทีเดียวนะคะ ฝากติดตามชมคลิปถ่ายคลิปด้วยนะคะเฮงๆปังๆสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เพชร
เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรมันแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ